คนนครพนมก็ออกรถได้นี่ ล้อทรงจังหวัดนครพนม ติดกับ ฝั่งลาว เอฟ ซี หลายนะนครพนม นะ เอฟ ซี หลายนะแล้วก็ไอเสียงก็เป็น เอฟ ซี อันนี้ด้วยประธานห้างด้วย <laughs> นะนี่เดี๋ยวจะไปเที่ยวบ้านประธานห้างนี่ส่งนครพนม อ่าตัวนี้เป็น สี่ประตู แอล ดี เอ รถปียี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองล้อแม็กเวลยางยีราฟ นะลูกค้าจะเป็นคนอีสานเป็นนครพนมเป็นคนเหนือเป็นคนใต้เป็นคนลาวเป็นคนพม่าคนกัมพูชา
ครับ
ว่าจะเป็นคนว่าจะขับรถได้ขายให้ปึ๊ด
อืม
ขับบ่เป็นก็จะสอนขับอีกครับพี่น้องเอ้ย
สุดยอด
นี่ข้าวสารอาหารแห้ง นะปลากระป๋องหมูหมาปลาปิ้งนะครบแถมไม่พร้อม นะเอกสงเอกสารพร้อมนะลูกค้าเฮ็ดงานบริษัท เป็นคนนครพนมแต่เฮ็ดงานน่าจะอยู่ อยู่แถวไหนสมุทรปราการหรือทางไหนนี่แหละ
แม่นครับกรุงเทพ
นะกรุงเทพเนาะนะคันนี้จะเมื่อบ้านนครพนม นะเมื่อบ้านปีใหม่นี่ไลเนอร์สวยงาม ท่อไทเทเนียมตัว แอล ดี เอ นะนี่ไลนงไลเนอร์ นะรีวิวส่งให้แน่อย่ารีวิวจะขายแหละหลายพี่น้องแล้วจะถามว่าไอ้เสียมเจ้าขายได้อย่างเทียบบนรถนี่เป็นอัดคลิปดูมือหรืออัดซื้อๆเข้าไป
อัดเลนอัดหัว
อัดเลนอัดหัวเคยขายได้บ่เฮ้ยกูก็จะว่างมาแล้วมันก็อัดเลนอัดหัวก็มันมีค่าใช้จ่ายด้วยนี่อัพคลิปนี่ค่าเน็ตกันพันสองพันแล้วนี่นี่ มันก็ต้องขายรถขายล่าด้วยเนี่ยพี่น้องเอ้ยเอานี่ ส่ง เอฟ ซี นครพนม สวยงาม นะรถการันตีบ่เสียวบ่ส้นบ่ต่ำ เม็ดอาร์คเดิม นะ สวยงามเดี๋ยวเปิดของเครื่องเข้าไปเบิ่ง
อืมเบิ่งห้องเครื่องเนี่ย
เดี๋ยวลูกค้าแล้วเพื่อเจ้าของรถโอ้ไอเสียมคือมาเปิดของเครื่องให้เบิ่งแน่นอน นะ อ่ะนี่เครื่องพันเก้าบูพาวเวอร์ครับ หมอน้ำ หมอน้ำบ่ใสนะหมอน้ำเขียวปื้อเลย เพราะว่าอย่างครับใส่น้ำยาไปน้ำยาน้ำยารอเย็นให้
อืม บ่บ่แม่นขี่สนิมนะ
เออน้ำยาน้ำยารอเย็นให้
บ่แม่นขี่ตะไคร่เนาะ
นะแผ่นเพจเดิมร่องแก้มเดิมฝากระโปรงเดิมสวยงามระบบปลอดภัยเอเอ บี เอส เครื่องเดิมทุกอย่างฝากระโปรงยังไม่เคยถอดเลย กราบขอบพระคุณลูกค้า เอฟ ซี จากนครพนมนะที่ตัดสินใจซื้อรถกับไอเสมครับบ่ว่าเป็นจังหวัดนครพนมหรือจังหวัดใดก็ซื้อรถกับไอเสมได้เบิดทุกจังหวัด นะออกรถไปก็ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยเงินล้านขอให้มั่งขอให้มี นะ ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทางขับเส้นทางใดก็ให้พ่อเงินแสนเงินล้าน นะขอบคุณหลายๆที่มาซื้อรถกับไอเสม นะไอเสมนะ บ่มีอย่างให้นอกจากว่าขอบคุณ เพราะว่าอย่างครับลูกค้าเบิ่งออนไลน์บ่เคยมาเบิ่งรถตัวจริงนะให้ความไว้วางใจให้ความเชื่อมั่นเชื่อใจซื้อรถผ่านออนไลน์นะไอ้เสียมก็กราบขอบพระคุณหลายๆนะที่ให้ความไว้วางใจโดยที่ว่าบ่เคยเห็นรถเลย ที่เชื่อใจเป็นหนี้ราคาสี่แสนห้าแสนนะไอ้เสียมนะก็ให้ความจริงใจกลับคืนด้วยการรีวิวเบิ่งหาของดีให้ลูกค้าค่ะบ่แม่นว่าอ่าลูกค้าบ่ได้เบิ่งรถหาของบ่ดีเขาเขาก็จะปล่อยเขาก็จะปล่อยด่าเฮาเป็นบาปเฮาผู้ขาย นึกมือถึงเฮาเป็นผู้บริโภคเขาก็อยากได้ของดีแม่นบ่เขาก็อยากได้ของดี เพราะฉะนั้นเขาต้องหาสิ่งดีๆให้ลูกค้า เขาจึงบอกต่อคนนั้นต่อคนนี้ให้พ่อให้แม่ให้ญาติพี่น้องเขามาซื้อต่ออีกนะเคสนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อรับประกันได้เลยว่าได้รถดีแท้แน่นอนนะไอเสียมไปก่อนมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับรวยๆเฮงๆเด้อครับผมขับขี่ปลอดภัยทุกการเดินทาง ปีใหม่นี่นะสุขๆมันๆครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ